Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets
ก้องทำให้โจ๊กเป็นเวอร์ชั่นในแบบโจ๊กที่ดีที่สุดตอนนี้แล้วอะค่ะก็ รู้สึกว่าก้องเป็นผู้ชายที่เข้ามา เขาเรียกว่ามาอยู่ร่วมกันเนาะแบบว่าไม่ได้เติมเต็มนะก็คือเธอก็เติมเต็มของเธอเราก็เติมเต็มของเราแต่ว่าเราสองคนอยู่ด้วยกันแล้วอะมันเหมือนกับ1 บวก 1อะมันมากกว่า2อีกอะแล้วเราก็รู้สึกว่า อันเนี้ยแหละเธอแบบว่าเหมาะกับเราแล้ว
Where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me
ก็ตัวเราทั้งสองคนมันเข้ากันได้อยู่แล้วเราไม่ต้องปรับอะไรกันมากก็เข้าใจกันได้แล้วก็ที่คบกันมาก็ไม่เคยทะเลาะกันหรือว่าอย่างมากสุดเลยก็มีงอนกันอาจจะไม่ถึงวันหนึ่งอะไรอย่างนี้
inside.
ครับก็เลยมีความรู้สึกว่าคนคนนี้แหละที่เราอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยไปทั้งชีวิตครับ
Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's
น้องโจ๊กเป็นคนที่ครั้งแรกที่เจอปุ๊บเนี่ยถ้าใครไม่เคยรู้จักน้องโจ๊กจะต้องรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ทำให้คนรอบข้างยิ้มได้ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่พูดแล้วทำให้คนรอบตัวมีความสุข แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่จะทำให้น้องก้องเนี่ยเขามีความสุขได้
ผมในนามของเจ้าสาวก็ฝากนะครับน้องสาวคนนี้ไว้กับเจ้าบ่าวด้วยคือน้องก้องนะครับก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวนะครับ น้องก้องและน้องโจ๊กในวันนี้นะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวนะครับแล้วก็มีแต่ความสุขนะแล้วก็สมหวังในสิ่งอันพึงปรารถนาของคู่บ่าวสาวทุกๆประการเลยนะครับ
Frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't
ขอบคุณก้องที่ เข้ามา อยู่กับเราแล้วก็ขอบคุณที่ ดำเนินการมาถึงจนวันนี้วันที่เป็นวันแต่งงานแล้วก็ขอสัญญาว่าเราก็จะบ่นให้น้อยลงเรา <laughs> เธอเป็นคนเดียวที่ฟังเราบ่น <laughs> ได้โดยไม่โกรธเราเลยค่ะเราก็จะบ่นให้น้อยลงรักเธอให้มากขึ้นแล้วก็จะฟังเธอมากขึ้นค่ะ
Wait for me to come home.
Wait for me to come home. Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were 16. Next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me. I won't
ดีใจที่เห็นเจมีวันนี้เนอะแล้วก็แบบรักมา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 กที่สุดในโลกอะ
away. I will remember how you kissed me.
ซึ่งผมก็จะให้สัญญาว่าก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็มีอะไรก็จะ
Street.
ค่อยพูดค่อยจากันนะครับ ไม่ทะเลาะกัน แล้วก็จะรักเขาอย่างนี้ตลอดไปครับ
Wait for me to come home.